สวัสดีค่ะ พบกับช่องของ giawgoi อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ก้อยพูดในเรื่องของเงินเดือนรายได้ของคนยุโรป แล้วก็คนที่อาศัยอยู่ที่ทางแถบประเทศทางยุโรปนะคะสำหรับคลิปนี้ก้อยก็จะมาคุยในเรื่องของพอเรามีเงินเดือนมีรายได้แล้วเราก็ต้องมีรายจ่ายใช่ไหมคะแล้วก็คนถามถึงมาด้วยนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่ก้อยปล่อยมาลงคลิปไปแล้ว มีคนถามว่ารายได้เงินเดือนที่ก้อยได้พูดถึงมาแล้วเนี่ยได้หักภาษีหรือยังเพราะนั้นคลิปนี้นะคะก้อยก็เฉลยว่ายังไม่หักภาษีนะคะ เป็นเงินเดือนของคนที่ทำงานในระดับกลางที่ก้อยบอกนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ ให้กลับลองย้อนกลับไปดูนิดนึงเนาะ
ติดตาม giawgoi สะใภ้อิตาลีได้ตามช่องทางนี้นะคะ
สำหรับเงินเดือนเนี่ยก้อยขอไม่ได้บอกเป็นราย 1 เดือนละกันนะ ขอบอกเป็นรายปีอีกเพราะว่าการคิดเงินเดือนนะคะของที่นี่เวลาที่เราไปสมัครงาน <coughs> นายจ้างเขาเนี่ยคะก็จะบอกเงินเดือนของเราต่อปีนะคะที่จ่ายรายปีเนี่ยเท่าไหร่อย่างสมมุติว่าต่อปีเนี่ยจ่ายไป 25,000 ยูโรนะคะใน 25,000 ยูโรเนี่ยเป็นเงินเดือนเต็มที่ยังไม่ได้หักอะไรเลยนะคะรายจ่ายที่ถูกหักไปก็คือ 1 เป็นเงิน <coughs> สวัสดิการบำนาญนะคะบำนาญของคนอิตาเลียนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า INPS นะคะเป็นถ้าเรียกอย่างคนไทยก็เรียกว่ากองทุนกบขนะคะถ้าเป็นข้าราชการก็จะทราบดีเนาะข้าราชการไทยนะคะอย่างที่นี่เขาก็จะมีกองทุนบำเหน็จบำนาญเหมือนกันที่นี่ไม่มีบำเหน็จนะคะมีแต่บำนาญคุณเกษียณแล้วจะไปขอที่กองทุนบำนาญเนี่ยขอบอกว่าขอเป็นเงินก้อนก้อนเดียวเนี่ย <laughs> ไม่มีนะคะที่อิตาลีเขาไม่มีให้นะไม่มีเงินก้อนให้เขาจะให้จ่ายเป็นรายเดือนนะคะสำหรับคนที่หลังเกษียณแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะถูกหักในเงินเดือนนะคะ อย่างคนที่ได้รับเงินเดือนต่อปีนะคะ 25,000 ยูโรเนี่ยจะถูกหักINPS เลยนะคะก็ 9.19% นะคะต่อปีนะ เพราะฉะนั้นก็จะมาคิดกันว่าต่อปีอันนี้คือในฐานะของคนที่เป็นพนักงานนะคะ 9.19 ต่อปี แต่ถ้าเป็นนายจ้างหรือว่าเจ้าของบริษัทที่มีพนักงานนะคะ หรือห้างร้านที่เขามีพนักงานเนี่ยนายจ้างนะคะก็จะต้องจ่ายที่ 23.81% ก็เพราะนั้นลองคำนวณดูนะคะ 25,000 ยูโรนะคะถูกหักบำนาญไป 9.19%นะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่เอ่ยคิดเป็นคำนวณตัวเลขออกมาก็เหลือ 22,702 ยูโรกับอีก 50 เซนต์เขาก็จะมีเรทเงินเดือน ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางอิตาลีนะคะก้อยพูดถึงในประเทศอิตาลีเนาะถ้าในยุโรปมันก็จะเปอร์เซ็นต์ก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้กฎหมายนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะเขาได้เปลี่ยนแปลงกฎหมายการคิดภาษีรายได้นะคะ ใหม่เมื่อต้นเดือนมกราคมในปีนี้นะคะ ปีพศนี้นะ ก็คือคนที่มีรายได้ตั้งแต่ เดี๋ยวก้อยขออ่านโพยนะ <laughs> คนที่มีรายได้ตั้งแต่ 15,000 ยูโรต่อปีนะคะ อันนี้คิดต่อปีนะ จะถูกหักภาษี 23% นะคะ <coughs> แล้วก็คนที่มีรายได้ตั้งแต่ 15,000 ยูโรจนถึง 28,000 ยูโรจะถูกหักภาษี 25% นะ ส่วนคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 28,000 ยูโรจนถึง 50,000 ยูโรนะคะ จะถูกหักภาษี 35% ส่วนคนที่ร่ำรวยหรือว่ามีธุรกิจหลายอย่างนะคะทำการค้าหลายอย่างมีรายได้นะคะ ตั้งแต่ 50,000 ยูโรขึ้นไปเนี่ยจะถูกหักถึง 43% เพราะนั้นก็คือว่าก็เหมือนกับภาษีของคนไทยนะคือเป็นภาษีแบบขั้นบันได ยิ่งมีรายได้สูงเราก็จะต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐสูงเช่นเดียวกันนะคะ เพราะนั้นวิธีคำนวณคิดภาษีทำยังไง จาก 25,000 ยูโรต่อปีนะคะ ถูกหัก เงินบำนาญไปแล้ว 9% 9.19% ก็จะเหลืออย่างที่ก้อยบอก 22,702 ยูโรกับอีก 50 เซนต์เพราะนั้นก็เอามาหักลบเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าภาษี 15,000 ยูโรนะคะ จะถูกหัก 23% ก็เอามาคำนวณภาษีรายได้ที่เราจะต้องจ่ายไปนะคะ 15,000 ยูโรคูณกับ 23% ก็จะต้องจ่ายภาษีไป 3,450 ยูโร เพราะนั้น ตรงนี้ก็คือในส่วนของ 15,000 ยูโร แต่ว่าเงินเดือนที่เราได้รับเนี่ยมันสูงกว่า 15,000 ใช่ไหมคะ เพราะนั้นส่วนต่างก็คือ 7,702 กับอีก 50 เซนต์เนี่ยยูโรเนี่ยนะคะ ก็จะต้องไปคำนวณในขั้นบันไดต่อไปก็คือเงินเดือนตั้งแต่ 15,000 ถึง 28,000 ยูโรใช่ไหมคะ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจะต้องคำนวณภาษี 25% นะคะ ไม่ใช่ 23% แล้ว เพราะนั้นส่วนต่างที่เหลือก็คือ 7,702 ยูโรกับอีก 50 เซนต์นะนำไปคูณกับ 25% ผลลัพธ์ออกมาก็คือ 1,925 ยูโรกับอีก 62 เซนต์นำเอาผลลัพธ์ของทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือ 3,450 ยูโรมาบวกกับ 1,925 ยูโร 62 เซนต์เนี่ย ผลลัพธ์ออกมาก็คือ 5,375 ยูโรกับอีก 62 เซนต์อันนี้ก็คือภาษีรายได้นะคะที่จะต้องจ่ายนะถ้าเงินเดือน 25,000 ยูโรต่อปีนะคะ หักจากเงินบำนาญแล้วนะคะนำส่วนที่เหลือเนี่ยมาคำนวณภาษีรายได้ 5,375 ยูโรกับอีก 62 เซนต์นะคะนำไปลบกับเงินเดือนที่เหลือก็คือ 22,702 ยูโรกับอีก 50 เซนต์นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาคือ 17,326 กับอีก 88 เซนต์นะ เราก็นำมาหารเป็นจ่ายเป็นเงินเดือนใช่ไหมคะ ก็หารเป็นเดือน ก็คิดกันไปว่าแต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็อาจจะคิดเป็นเงินเดือนให้โบนัส 1 เดือนหรือโบนัส 3 เดือน ก็นำมาหาร 13 หรือหาร 14 อาจจะเห็นว่าคลิปของก้อยนะคะ มีการ <laughs> มี 2 ชุดนะคะ ก็คือเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยมันแตกต่างกันนะเดี๋ยวในตอนในท้ายคลิปเนี่ยก้อยก็จะบอกว่ามันทำไมถึงมี 2 คลิป 2 แบ่งเป็นช่วงจังหวะ แล้วเวลาตัดต่อคลิปแล้วทำไมมันก้อยถึงแบบเดี๋ยวซูมเข้าซูมออกอะไรเงี้ยทำไมตำแหน่งที่นั่งเปลี่ยนไป เดี๋ยวคอยติดตามชมตอนท้ายคลิปนะคะ เขาก็จะมีโบนัส 2 แบบนะคะ ก็คือแบบ 13 เดือนกับ 14 เดือนหมายถึงว่าจ่ายสมมุติว่าเราได้เงินเดือน 1,332 เขาก็จะจ่ายเป็น 2 เดือนก็เป็นเท่าไหร่คะ 2,000 ถ้าบอกว่า 14 ก็คือจ่าย 2,600 เป็นโบนัสนะคะ แต่ว่าถ้าบอกว่า13 เดือนก็คือจ่ายเพิ่มไปอีกเดือนหนึ่งก็คือ 1,332 ยูโรเนาะอ่ะอันนี้ก็ขอคิดเป็น 13 เดือนนะคะ ในเงินเดือน 13 เดือนเนี่ย 17,326 นะคะยูโรจุด88 เซนต์เนี่ยนะคะ ก็หาร 13 เดือนนะคะ ก็จะต้องเราก็จะได้เงินเดือน 1,332 ยูโร เดี๋ยวเรามาบริหารจัดการรายได้นะคะที่มีนะคะ จากต่อเดือน 1,332 ยูโร มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ก็ 1 สมมุติว่าถ้าใครต้องไปเช่าบ้าน เช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าผ่อนบ้านซื้อบ้านซื้ออพาร์ตเมนต์นะคะก็จะมีค่าผ่อนบ้านผ่อนอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าใครเช่าก็จะเช่าคิดเป็นรายเดือนเอาก็คิดเป็นแบบว่าขนาดกลางนะคะไม่ได้เป็นบ้านที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงใหญ่ๆหรือว่าในเมืองใหญ่ๆไม่ได้อยู่ในย่านที่เป็นย่านค่าใช้จ่ายสูงนะก็คิดซะว่า500นะคะ500ถึง1,000 จะมีค่ารถนะคะถ้าสมมุติว่าใครซื้อรถผ่อนรถก็จะมีค่าผ่อนรถไปอีกนะคะจะอยู่ที่ประมาณ300ถึง500อันนี้ก็เกือบหมดแล้วนะจาก 1,300 ยูโรใช่ไหมคะเฉพาะค่าที่อยู่อาศัยค่ารถเกือบหมดแล้วนะคะในรถ1ปีเนี่ยก็จะมีการจ่ายภาษีนะคะจ่ายภาษีเนี่ย1ครั้งต่อ1ปีแล้วก็จ่ายค่าประกันรถนะคะภาษีเนี่ยก็คิดตามแรงม้านะคะ1แรงม้าเนี่ยเทียบเท่ากับประมาณ2ยูโรนะ 2.1 ยูโรก็คิดว่า2ยูโรนะเพราะนั้น100แรงม้าก็ต้องจ่าย200ยูโรนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการจ่ายประกันรถนะประกันรถก็เหมือนกับของไทยเลยค่ะมีประกันชั้น1ชั้น2อะไรก็แล้วแต่นะคะว่าบริษัทประกันเนี่ยจะมี option อะไรให้เราเลือกก็คิดดูอยู่ที่500 400 500เพราะนั้นค่ารถกับค่าภาษีนะคะค่าประกันกับค่าภาษีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 600-700 ถึง 800 แล้วแต่ถ้าสมมติว่ารถใครมีแรงม้าเยอะนะคะอย่างสมมติพวกซุปเปอร์คาร์ก็จะจ่ายค่าภาษีแพงขึ้นมาตามลำดับนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าไปทำงานนะคะเราต้องขับรถไปทำงานก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันคิดเป็นของอย่างของไทยตอนนี้ประมาณเท่าไหร่คะประมาณ30บาทใช่ไหมก็ไม่แน่ใจประมาณ30บาทเพราะนะของที่ยุโรปเนี่ยก็ประมาณ2เท่านะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่มีบ่อน้ำมันนะพวกน้ำมันพวกก๊าซเนี่ยต้องนำเข้าอย่างเดียวเลยนะคะก็คือคิดซะว่า2เท่าอย่างสมมุติว่าจ่ายของไทย30บาทใช่ไหมของยุโรปก็ประมาณ70อย่างตอนนั้นที่ขับรถผ่านก็คือ1ลิตรนะคะเบนซิน1ลิตรเนี่ยอยู่ที่ 1.85 ยูโรก็คืออยู่ที่ประมาณเกือบ80บาท70 70 60ถึง80บาทประมาณนี้นะคะนี่แหละก็คือจ่ายค่าน้ำมันยิ่งใครที่อยู่บ้านไกลนะคะแล้วก็ต้องขับรถไปทำงานเนี่ยก็คือต้องจ่ายค่าน้ำมันเพราะนั้นบางคนนะคะเขาก็เลือกที่จะย้ายตัวเองนะคะไปเช่าอยู่ใกล้กับที่ทำงานหรือว่าจะปั่นจักรยานไปทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าจะใช้ขนส่งสาธารณะรถนั่งรถถ้าอยู่ในเมืองก็นั่งรถเมล์หรือว่านั่งรถรางอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็ต่อมาก็คือจะมีค่าอาหารนะคะค่าอาหารเนี่ย เนี่ยก้อยเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างจริงๆแล้วก้อยก็ไปซื้อมานั่นแหละค่ะ <laughs> ไปซื้อของเข้าบ้านมาเนี่ยนะคะ เห็นเป็น เลข IVA ใช่ไหมคะ IVA เนี่ยก็คือเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เขาจะแบ่งเป็น 3 แบบ คือแบ่งเป็นอาหารสดนะคะ อาหารสดก็จะมีอะไรบ้างอ่ะมีเป็นพวก ผักผลไม้แล้วก็อาหารที่ทำสดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะคิดแค่ 4%เพราะเขาถือว่าเป็น สิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานนะคะ ที่จะต้องบริโภคต้องกินต้องกินนะคะ เขาจะคิดที่ 4%หรือว่าเป็นพวกเนยแข็งก็จะคิดเป็น 4%แต่ถ้าเป็น ใน 4%เนี่ยก็จะมีอย่างสมมติว่าถ้าเราไปซื้อผักผลไม้นะคะเขาก็จะมี ต้องจ่ายถุงพลาสติกด้วย ถ้าใครยังไม่พอจะมองภาพไม่ออกก็มันจะมีวิดีโออยู่คลิปหนึ่งนะคะ ที่ก้อยไปซื้อของนะคะ ซื้อของเข้าบ้านเนี่ยที่ไปจ่ายที่ไปหยิบเลือกผลไม้ชั่งกิโลเนี่ยนะคะ คือเลือกเองชั่งเองจ่ายเองนะคะ ก็จะมีค่าถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกที่นี่เขาก็จะทำมาจากข้าวโพดนะคะที่จะย่อยสลายได้นะคะตรงนี้ก็จะต้องจ่ายด้วยบางห้างสรรพสินค้าหรือว่าบางร้านนะคะ เขาจะต้องจ่าย 1 เซนหรือว่าบางห้างที่เราไปนะคะ ก็จะมี 3 เซนแล้วแต่นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2-3 บาทอะไรเงี้ยค่ะที่จะต้องจ่ายนะคะ จริงๆแล้วก็ยังคิดเลยไม่ใส่ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็ต้องแบบเหมือนเป็นกฎข้อบังคับอะไรของเขาเงี้ยค่ะต้องมีการรักสะอาด แล้วก็มีการเวลาเลือกผลไม้ก็ต้องแบบเอาถุงมือนะคะถุงมือพลาสติกเนี่ยนะคะที่เขามีให้นะตรงที่จะหยิบจับเลือกนะคะที่เพราะเขากลัวพวกเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ อาหารที่เป็นอาหารแปรรูปจากโรงงานนะคะเขาก็จะคิดที่ 10%เพราะเขาถือว่าเป็นอาหารที่บางทีมันก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็นนะคะที่จะต้องกินต้องใช้อย่างเงี้ยก็คือเป็น ไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสาน <laughs> ไส้กรอกอิตาเลียนเงี้ยค่ะที่เป็นซาลาเมะพวกเนี้ยนะคะเขาก็จะคิดที่ 10%หรือว่าเป็นพวกขาหมูหรือว่าเป็นพวกแฮมพวกเนี้ยค่ะก็จะคิดที่ 10%ส่วนปลาด้วยนะคะ ปลาที่เขาวางขายเนี่ยจริงๆแล้วปลาถ้านึกภาพไม่ออกก็คือเป็นถ้าเราไปในแมคโครโลตัสพวกนี้นะคะเขาจะมีอาหารทะเลใช่ไหมแผนกอาหารทะเลที่จะมีอาหารทะเลขาย แต่ว่าเป็นอาหารทะเลที่ตายแล้วใช่ไหมไม่ใช่อยู่ในเหมือนในตลาดสดเราที่เป็นแบบว่าปลาดุกปลาช่อนด้วยแบบว่ายังว่ายอยู่ในน้ำแล้วก็แบบเอาตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็คนขายก็คือให้เขาทำปลาให้เสร็จสรรพอย่างเงี้ยไม่ใช่ปลาสดนะคะ แล้วก็อันนี้ถ้าเป็นพวกน้ำอัดลมน้ำอัดแก๊สอะไรต่างๆ ที่เป็นของหวานพวกนี้นะคะ ที่เป็นผลิตจากโรงงานเนี่ยเขาคิดที่ 22%เลยนะ เพราะเขาถือว่าไม่ใช่สิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานที่เราจะต้องดำรงชีวิตที่เราจะต้องกินต้องอยู่อะไรพวกนั้นคือไม่กินเราก็อยู่ได้อะไรเงี้ยนะคะ รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ พวกเสื้อผ้าเสื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ หม้อกระทะอะไรพวกนี้นะคะเขาก็จะคิดที่ 22%พวกเป็นเครื่องใช้นะคะ อันเนี้ยค่าอาหารถ้าสมมติว่าก็คิดค่าอาหารใน 1 สัปดาห์นะคะ ก็เวลาถ้าไปจ่ายตลาดก็คือจะจ่ายใน 1 สัปดาห์เนี่ยเราก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณ 100 ยูโรลองบวกรวมกันมาดูแล้วกันค่ะว่ารายจ่ายที่จะต้องมีมีอะไรบ้างนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราจะต้องมีก็จะมีจ่ายค่า ค่าภาษีที่เป็นไฟทางนะคะที่เป็นไฟทางที่แบบว่าขับรถไปตอนกลางคืนเนี่ยมีไฟทางจ่ายค่าภาษีไฟทางจ่ายค่าบำบัดน้ำเสียที่ว่าต่อปีเนี่ยนะคะเขาจะมาลุท่อนะคะเขาจะมีการเรียกเก็บนะคะแล้วก็จ่ายภาษีทีวีนะคะเขารัฐบาลเขาแบบว่าคำนวณมาด้วยว่าทุกบ้านเนี่ยทุกบ้านทุกหลังที่อยู่อาศัยนะคะจะต้องมีทีวีคือไม่เข้าใจเหมือนกันบางบ้านจะไม่มีทีวีจำเป็นต้องจ่ายนะคะแล้วก็ค่าอะไรอะถ้าสมมติว่าติดตั้งอินเทอร์เน็ตก็จะมีค่าอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะต่อเดือนก็ประมาณตอนที่จ่ายปกติก็คือประมาณ30ยูโรประมาณนี้นะคะ 29.99 เงี้ยคือคิดเป็น30เนี่ยแหละค่ะที่รายจ่ายที่เราจะต้องจ่ายในแต่ละเดือนนะคะอย่างที่ก้อยบอกมาแล้วว่ารายรับมีเข้ามาแต่ว่ารายจ่ายก็มีเข้ามาเป็นเงาตามตัวนะส่วนถ้าสมมติว่าใครถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราจ่ายภาษีเยอะแยะขนาดนี้แล้วรัฐล่ะให้อะไรเราบ้างนะคะเดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะมาบอกในเรื่องของสวัสดิการรัฐนะคะที่เขาจะมีให้ประชาชนมีให้คนที่เขาจ่ายภาษีนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วโปรดติดตามชมกันต่อในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายคือในคลิปเนี่ยนะคะจากที่เห็นใน1คลิปที่ก้อยตัดต่อมาแล้วนะคะ คือเวลาประมาณนี้แต่ว่ามี2ชุดแต่ความเป็นจริงที่ก้อยกว่าจะได้มาเป็นคลิปนี้นะก้อยต้องตัดต่อจนถึง6ครั้งครั้งนี้ครั้งที่6ไม่แน่ใจว่าจะมีครั้งที่7อีกหรือเปล่านะคะคือมันเกิดจากว่า ก้อยก็เคลียร์ข้อมูลแล้วนะเครื่องบันทึกวิดีโอเนี่ยนะคะเคลียร์เมมแล้วเคลียร์อะไรทุกอย่างแล้วแล้วตอนที่อัดวิดีโอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาเช็คแล้วว่า วิดีโอเนี่ยมันเป็นอะไรมันอัดไม่ได้ค่ะทั้งที่เมมก็ไม่ได้เต็มนะ แล้วพออัดไปเสร็จปุ๊บก็ไปตัดต่ออีกวันหนึ่งตัดต่อนะคะแล้ว <laughs> ปรากฏว่าไอ้ส่วนหนึ่งที่ก้อยที่ชุดที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะคะมันหายไปทั้งที่ความเป็นจริงแล้วตอนที่ก้อยอัดคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ยก้อยก็จะตรวจเช็คทุกคลิปนะคะปรากฏว่ามันยังมีอยู่แต่พอไปโอนถ่ายข้อมูลนะคะตัดต่อเสร็จปุ๊บมันหายไปนะคะ <laughs> ทีนี้ก็ ก้อยก็เชื่อนะคะเฉพาะก้อยเองนะมีความเชื่อว่าความบังเอิญไม่มีในโลกนะคะทำไมถึงคลิปนี้ต้องอัดได้เยอะหลายครั้งขนาดนี้นะคะก็ลองกลับไปคิดกันเองเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย